เมื่อวันที่ 8 สิงหาคม 2568 ณ ห้องประชุมพระนารายณ์ชั้น 4 อาคารรัตนเทพสตรี ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.กัญญาบาล อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร คณาจารย์ บุคลากร นักเรียนและนักศึกษากว่า 700 คน ร่วมพิธีถวายเครื่องราชสักการะ พิธีถวายพานพุ่มทอง พานพุ่มเงิน ของหน่วยราชการในสังกัดมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี พิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล กล่าวถวายพระพรชัยมงคล และพิธีลงนามถวายพระพร เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 93 พรรษา วันที่ 12 สิงหาคม 2568 ซึ่งจัดโดยกองพัฒนานักศึกษาสำนักงานอธิการบดี ร่วมกับสภานักศึกษาภาคปกติ และองค์การบริหารนักศึกษาภาคปกติ